ความลับของสาว สองพัน ปีคือ การเลือกค่ะ ปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำของต่ายนี่มีมาตลอดเลยนะคะ แต่ต้องถ่ายละครเจอแดดเจอไฟเป็นเวลานานๆ ฝ้ากระมาแน่นอนค่ะ แต่บอกได้เลยว่า นิสิตเซรั่มตอบโจทย์ค่ะ
จากที่เคยเป็นริ้วรอยเยอะๆเยอะแยะตรงนี้นี่ ตรงหางหางตานี่หางคิ้วตรงนี้นี่ มันก็หาย นะแล้วก็ฝ้ามันก็จางลง มีความสุขแหละ ออกไปไหนก็มีแต่คนทักแหละว่าหน้าเราเด็กขึ้น เดี๋ยวป้าจะทาให้ดูนะ ทาไปทุกวันทุกวันไม่ต้องอะไรมาก ทาเช้าทาเย็นแค่นี้แหละหน้า ที่เราเป็นฝ้าเป็นกระริ้วรอยมันก็ช่วยได้เยอะเลย
ได้ผลดีค่ะ ห้าจุดนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แตะแตะแล้วค่อยๆลูบนะผิวมันจะตึงขึ้นเหรอ ลูบๆไปแล้วก็ใช้ลูบขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าตึงรอยย่นแล้วหางตาเราก็ใช้ตบๆนิดๆนึงค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ที่วัยเดียวกันเนี่ยค่ะ วัยเดียวกับดิฉันเนี่ยค่ะ ลองมาใช้กันดู
ใช้แล้วนะ นับถือจริงๆ นับถือมาก เพราะอะไร เพราะไอ้ร่องที่มันเคยลึกเนี่ยนะ มันดูตื้นขึ้น เออ มันตื้นขึ้นนะ และไอ้เหนียงที่มันเคยยันนะ เออ เหมือนกับมันกระชับขึ้นอะ นิสิตเซรั่มเนี่ยทาไปแล้วหน้ามันจะเบาแบบนุ่มเบามากเลยนะ หน้าจะดูดีดูผ่องมากเลยนะ อืม ป้าเนี่ยนะบอกเลยนะ ใช้เถอะ ไม่ว่าจะเป็นวัยป้า หรือวัยอ่อนกว่าป้า จะมีปัญหาใบหน้า หรือไม่มีปัญหาใบหน้าก็เถอะ ใช้เถอะ เซรั่มตัวเนี้ย นิสิตเซรั่มเนี่ย เขาทำด้วยใจจริงๆ